สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูชยเดชเนวีระอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะทางกายภาพและการดำเนินชีวิต ถ้าได้เด็กพร้อมแล้วเชิญรับชมวิดีโอเลยครับ
เรื่องลักษณะทางกายภาพกับการดำเนินชีวิต ลักษณะทางกายภาพของแต่ละจังหวัดส่วนใหญ่จะแตกต่างกัน หรือแม้แต่ภายในจังหวัดเดียวกัน แต่บริเวณต่างกันก็จะมีลักษณะทางกายภาพที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งลักษณะทางกายภาพมีผลอย่างมากต่อวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนในด้านสำคัญต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านลักษณะที่อยู่อาศัย 2. ด้านการคมนาคม 3. ด้านการประกอบอาชีพ 1. ด้านลักษณะที่อยู่อาศัย การสร้างที่อยู่อาศัยของมนุษย์จะปรับตัวตามลักษณะทางกายภาพจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว รวมทั้งรูปแบบที่อยู่อาศัยก็จะต้องปรับให้สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลักษณะที่อยู่อาศัยมีลักษณะแตกต่างกัน แม้จะอยู่ในจังหวัดเดียวกันก็ตาม ที่อยู่อาศัยแบบภูเขาหรือที่สูง ในฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวเย็น ผู้คนจึงสร้างที่อยู่อาศัยค่อนข้างมิดชิด มีหน้าต่างน้อย และมีช่องหน้าต่างแคบๆ เพื่อป้องกันลมหนาว ที่อยู่อาศัยแบบพื้นที่ราบ พื้นที่ราบมีสภาพอากาศร้อนและฝนตกชุก ตัวบ้านนิยมสร้างให้โปร่ง มีหน้าต่างรอบด้าน เพื่อช่วยระบายความร้อน เสาบ้านยกพื้นสูง เพื่อป้องกันน้ำท่วมและน้ำหลากในช่วงฤดูฝน ที่อยู่อาศัยแบบชายฝั่งและหมู่เกาะ ชายฝั่งและหมู่เกาะมีระดับน้ำทะเลสูง ผู้คนจึงสร้างบ้านเรือนยกพื้นสูง เพื่อป้องกันน้ำทะเลท่วม และมีหลังคาลาดชัน เพื่อสะดวกแก่การระบายน้ำฝน 2. ด้านการคมนาคม ลักษณะทางกายภาพของแต่ละจังหวัดจะเป็นปัจจัยหลักในการกำหนดให้มนุษย์เลือกรูปแบบในการเดินทาง พื้นที่ต่างกัน รูปแบบการคมนาคมก็ต่างกัน การคมนาคมบนภูเขาที่สูง ส่วนใหญ่เป็นเส้นทางคมนาคมทางบก ถนนมีความคดเคี้ยวและบางส่วนลาดชัน พื้นที่ทุรกันดารบางพื้นที่ต้องใช้รถกระบะที่มีกำลังขับเคลื่อนสูง หรือใช้รถจักรยานยนต์เป็นหลัก การคมนาคมพื้นที่ราบ บริเวณที่ราบมีการคมนาคมหลายรูปแบบ เนื่องจากสภาพพื้นที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาเส้นทางคมนาคม ทั้งถนน รถไฟ และทางน้ำ ทำให้ผู้คนเลือกการเดินทางได้หลากหลาย การคมนาคมชายฝั่งและหมู่เกาะ พื้นที่บริเวณชายฝั่งและหมู่เกาะ รวมถึงพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำ ผู้คนจะนิยมเดินทางโดยเรือ เพราะมีความสะดวกในการเดินทางมากกว่าทางบก 3. การประกอบอาชีพ อาชีพของผู้คนส่วนใหญ่ในจังหวัดจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก ซึ่งการประกอบอาชีพจะต้องให้ความสัมพันธ์กับลักษณะทางกายภาพที่อยู่ในจังหวัดเป็นพื้นฐาน ลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกัน ส่งผลให้การประกอบอาชีพแตกต่างกันไปด้วย การประกอบอาชีพบนภูเขาที่สูง บริเวณภูเขาที่สูงมีอากาศหนาวเย็น ส่งผลให้ผู้คนประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกพืชผลไม้เมืองหนาว การทำนาขั้นบันได นอกจากนี้ บริเวณภูเขาสูงบางแห่งยังมีแร่ธาตุต่างๆ ทำให้เกิดอาชีพการทำเหมืองแร่ และมีการล่าสัตว์หาของป่าอีกด้วย การประกอบอาชีพในพื้นที่ราบ พื้นที่ราบมีแม่น้ำไหลผ่าน พื้นดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก ผู้คนจึงประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ การประกอบอาชีพบริเวณชายฝั่งและหมู่เกาะ บริเวณชายฝั่งและหมู่เกาะมีทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ทะเลเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ประกอบอาชีพประมง
จบกันไปแล้วนะครับนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับ ใครยังไม่เข้าใจให้ไปดูในหนังสือมาประกอบกันนะครับ แล้วอย่าลืมทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ